หนึ่งก็คือเคยเห็นพี่แพนนะครับที่เคยอยู่เฮดไลน์แม็กเขามารีวิวที่นี่ก็เกิดความสนใจครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนกับได้เห็นมาตลอดมีผลงานให้รับชมมาตลอดนะครับก็เลยมั่นใจในแบรนด์นี้ครับผม อาการที่เจอเลยก็คือ โค้ดฟ้อง ครับผมโค้ดขึ้นมาแล้วก็ไม่ว่าจะต่อติดไฟแดงแป๊บเดียวโค้ดก็ฟ้องหรือว่าพอเร่งรถไปสักพักหนึ่งโค้ดก็ขึ้นฟ้องเนี่ยครับ
อัตราการเร่งนี่โอเคไหม
โอเค
สองระยะเบรกครับเมื่อก่อนเบรกอาจจะวืบไปนิดนิดหนึ่งแต่นี่ก็จะกระชับลงกดฟึบก็จะหนึบอ่ะจะฟึบฟึบนะ
อ่า รู้สึกว่าหนืดขึ้น
เนินเนินขึ้นนะหนึบ
หนืดขึ้น
รถรู้สึกขับ smooth ขึ้นแล้วก็รู้สึกแบตเตอรี่วิ่งได้นานขึ้นแล้วก็ที่เห็นชัดเลยก็คือรถมีอัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็เบรกดีขึ้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถไฮบริดนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรครับก็ BLU-VOLTZ ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ไม่ว่าจะเป็น service การให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยหลังการขายอย่างเงี้ยครับค่อนข้างดีครบถ้วนครับผมแล้วก็ ก็เหมือนกับก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
ครับ